สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาโหลดแอป Zoom นะคะ ไปที่ Play Store เลยจ้า อ่า แล้วก็พิมพ์นะคะ ตรงค้นหานะ Z O O M Zoom นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Zoom Cloud Meeting ตัวนี้นะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดติดตั้งนะคะ อ่า รอให้มันดาวน์โหลดสักครู่นะ อันนี้สำหรับ Android นะคะทุกคน ถ้า iOS ก็ทำคล้ายๆกันนะคะ คุณโหลดแอปที่ไหนคุณก็เข้าที่นั่นเนาะ เสร็จแล้วก็พิมพ์ Zoom แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ รอให้มันติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อย ก็กดเปิดเลยจ้า กดเปิดเลย อ่า มันจะมาตรงนี้ใช่ไหมทุกคน อันดับแรกนะ ให้เรานะคะ ลงทะเบียนนะคะ ก็คือคำว่า Sign in ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ จิ้ม Sign in นะ ให้ทุกคนนะคะ ลงทะเบียนผ่านเฟซก็ได้ อีเมลก็ได้นะ เอาที่ตัวเองจำได้นะคะ อ่า วันนี้จะมานะคะ ลงทะเบียนด้วยเฟซนะคะ เพราะว่ามันง่ายนะคะ มันง่ายกว่าอันอื่นเนาะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เนี่ย ลงทะเบียนเสร็จแล้ว ถูกไหมคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบนะคะ ไปทดสอบลองจิ้มลิงก์ดูนะ อ่า อ่า แล้วก็เราก็จิ้มลิงก์นะคะ ลิงก์เข้าซูมนะ อย่างนี้นะ ดูนะคะ ลิงก์เข้าซูมนะคะ เราเขียนว่าลิงก์เข้าซูมเนาะ แบบนี้เราลองจิ้มเข้าไปดูซิ อ่า เสร็จแล้วก็จิ้มไปที่ซูมนะคะ เฉพาะครั้งนี้นะ ให้จิ้มตรงนี้ เสร็จแล้วก็จิ้มคำว่าเฉพาะครั้งนี้ด้วยนะคะ อ่า เห็นไหม มันก็จะมาห้องนี้ เสร็จแล้วให้เรากดนะคะ อันนี้คือห้องมันปิดไปแล้วแหละนะคะ อันนี้แค่จิ้มให้ดูนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ ถ้าจิ้มลิงก์แล้วเข้าไม่ได้ ก็ลองให้ sign in อีกรอบนะคะ ก็ได้ แต่อันนี้คือภัสทำให้ดูเฉยๆนะว่าการดาวน์โหลดแล้วก็การจิ้มลิงก์เข้าห้องซูมมันเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือห้องห้องเขาปิดไปแล้วนะ อันเนี้ยแค่นี้เองเลย เราก็สามารถเข้าไปเรียนรู้อบรมสัมมนาในห้องซูมได้เลยค่ะทุกคน ติดขัดตรงไหน ถามมาได้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ